สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United นะครับ ก็ขึ้นเป็นหน้าปกนะครับ กองหลังอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ Manchester United เนี่ยเคยสนใจมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แล้วนะครับ เขาเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดนะครับ เป็นดาวรุ่งวัย 22 ปีที่ Manchester United นะครับ ให้น้ำหนักมากเลยสำหรับดีลนี้นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของแมนยูเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับภายในสโมสร รามุส ฮอยลุนเนี่ยนะครับกลับมาซ้อมได้นะครับ line up วันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตนะ เดี๋ยวไว้รอพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เพราะว่าอะไร จริงๆแล้วมันมีออกมาแล้วว่าใครจะมาลงบ้างอะแต่ผมเนี่ยรอการซ้อมนะครับ session ท้ายๆรู้เลยว่าใครลงนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของเซอร์จิม เรดคลิฟนะครับ ล่าสุดนะครับ พอมิเชลนะครับ เตรียมเข้ามาบริหารงาน Manchester United นะครับเซอร์จิม เรดคลิฟนะครับ ก็ยังคงอยู่ในสโมสร Manchester United นั่นแหละนะครับ วันนี้เขาก็ไปจับมือกับรามุส ฮอยลุนนะครับ ซึ่งกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเรื่องราวของการบริหารเนี่ยนะครับ คือเซอร์จิม เรดคลิฟเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะเขากำลังจะเพิ่มหุ้นนะครับเป็น 29% เขากำลังจะเพิ่มหุ้นเป็น 29% นะครับ และ Ineos นะครับจะซื้อหุ้น 100% จากเดอะเกลเซอร์แน่นอนนะครับ ความสำคัญในการจัดการวันนี้ก็คือการแต่งตั้งคนเก่งมาทำงานนะครับ ผมพูดถึงคนเก่งมาทำงานเลยนะ คือไม่ใช่เก่งอย่างเดียว ต้องมีอะไรองค์ประกอบนะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เซอร์จิมเนี่ยนะครับได้ประชุมมาตั้งแต่วันพฤหัสหลายรอบละ แล้วก็ได้คุยกับเอริก เทนแฮกหลายรอบ ทีนี้การที่เขาเนี่ยนะครับจะเอาคนเก่งมาวันนี้เชิงบวก คนที่ช่วยเซอร์จิม เรดคลิฟในวันนี้ก็คือเซอร์เดฟเบดฟอร์ดนะครับ แล้วก็ชองโคดบอง ความท้าทายด้านประสิทธิภาพ เอริก เทนแฮกเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในภาวะกดดัน แต่เขาได้คุยกับเซอร์จิมไปละว่ามันก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่ทีนี้การดึงแดนแอชเวิร์ธเมื่อวานนี้ผมพูดไปละ แดนแอชเวิร์ธเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะให้แดนลาออกเองนะครับ มันจะได้ไม่ต้องคาราคาซังอะไรอะ่ะ แต่ก็ต้องชดเชยนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับ เพราะคุณมีสัญญาไง เขาก็รู้ว่าแมนยูจะเอานะครับ ทีนี้ ตัวของอะไรนะ พอมิเชลเนี่ยกับเซอร์จิมเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เป็นพิเศษมากมิเชลเนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็น free agent ไม่มีค่าตัว เขาใช้คำว่าการจัดการเนี่ยนะครับการจัดการเนี่ยสมบูรณ์แบบสำหรับการจัดการสโมสร MANCHESTER UNITED สมบูรณ์แบบสำหรับบทบาทถ้าใช้พอมิเชล อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอมิเชลเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการย้ายนักเตะมากๆพอมิเชลเนี่ยเป็นคนเก่งเขาให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจในการย้ายนักเตะนะครับนั่นก็หมายความว่าวันนี้นะการย้ายนักเตะของ MANCHESTER UNITED ยังล่าช้าเพราะว่าไม่มีตำแหน่งนี้ ก็คือพอมิเชลอย่างดีลของซานโชเนี่ยช้าเพราะข้อผูกพันในการซื้อแมนยูเนี่ยนะครับกับดอร์ทมุนด์เนี่ยคุยกันไม่ลงตัวตรงที่ว่าในดีลของซานโชเนี่ยคุณจะต้องลดลงต่ำกว่า50ล้านปอนด์เพราะว่าซานโชจริงๆนะ แมนยูจะขอจ่ายค่าเหนื่อยแค่ 150,000 เท่านั้นเดี๋ยวจะมีผมแยกประเด็นให้ละเมื่อตอนแรกอ่ะจะต้องคือคุณจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้หมดเรายืมตัวอย่างเดียวแมนยูไม่เอาแมนยูบอกคุณต้องจ่ายค่าเหนื่อยบ้างแต่ฉันจะจ่ายค่าเหนื่อยซานโช 250,000 เหลือแค่ 150,000 เนี่ยก็คือรายละเอียดที่จะต้องใช้คนอย่างพอมิเชลไปเคลียร์ให้นะครับนั่นหมายความว่าแมนยูเคลียร์เองเนี่ยมันช้าต้องมีผอ.ด้านนี้นะครับผมอธิบายพอเห็นภาพใช่ไหมนี่แหละครับลำดับความสำคัญของพอมิเชลที่กำลังจะมาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรามูสฮอยลุนนะครับก็เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยนะครับก็ได้เดินมาจับมือกับรามูสฮอยลุนนะครับรามูสฮอยลุนเนี่ยครับป่วยนะครับในเกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 นะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าวันนี้รามูสฮอยลุนเนี่ยนะครับได้กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วและที่สำคัญก็คือวันนี้เขาจับมือกับเซอร์จิมเรดคลิฟและผู้บริหารที่ไปเยี่ยมนะครับฮอยลุนเนี่ยนะครับมีภาพถ่ายนะครับจับมือกับเซอร์เดฟเบดฟอร์ดเนี่ยคนเนี้ยแล้วก็จริงๆแล้วนะครับ ตัวของเซอร์จิมเนี่ยนะครับก็มาดูด้วยรอยยิ้มนะครับประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า ราโมสฮอยลุนเนี่ยนะครับคือการลงทุนที่เซอร์จิมเนี่ยหวังว่าประสิทธิภาพเขาจะออกมาหลังจากมีผู้บริหารใหม่ คือความหมายประมาณเชิงเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหม สิ่งที่เป็นนโยบายของเซอร์จิมเรดคลิฟที่แฟนแมนยูจะต้องทราบก็คือ นโยบายในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อยที่มีประสิทธิภาพสูงมูลค่าของเขาต้องเพิ่มขึ้นด้วย นะครับเหมือนกับทักษะคนรวยอะนะครับไม่ได้คือบางอย่างเนี่ยต้องเอาตรงๆนะ เขาต้องเก่งจริงนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของรามูสฮอยลุนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรนี่โยโรกันนะครับวันนี้นะครับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ Manchester United นะครับได้กดดันให้ลิวส์นะครับขายโยโรในราคา 60.4 ล้านปอนด์โอ้ผมว่าแพงนะ จริงๆแล้วนะครับเรนี่โยโรนะครับมีค่าฉีกสัญญาที่ 78 ล้านปอนด์หรือประมาณ 90 ล้านยูโรแหล่งข่าวจากเลอกิฟสปอร์ตเนี่ยเขารายงานว่าวันนี้นะครับดูเหมือนว่าเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยนะครับรู้อย่างดีเลยแหละว่าโยโรเนี่ยเก่งมากๆในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับ Manchester United สามารถจ่ายค่าตัวของโลโยได้ที่ 60.4 ล้านปอนด์เพราะว่าผมได้อธิบายคุณสมบัติของเรนี่โยโรไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยทำไมสนใจโยโรมากๆเพราะ เด็ก 18 ปีมีคุณสมบัตินะครับเมื่อเทียบกับกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเอาตรงนะ ใกล้โคนาเต้มาก แต่โคนาเต้ห่างจากคนนี้6 ปี นะครับเมื่อคืนนี้ใครไม่ได้ฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนแมนยูก็ไปฟังได้แฟนทีมอื่นก็ไปฟังได้นะครับมันได้ความรู้หมดแหละ และที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับ Manchester United ได้กดดันการเจรจาเหลือค่าตัวแค่ 60.4 ล้านปอนด์นะครับ 60.4 ล้านปอนด์ถามว่าแมนยูจะต้องใช้เงินสูงกับเด็ก 18 ปีขนาดนี้ไหมนะครับได้เล่นแค่ 30 เกมคุณคิดอย่างไรล่ะว่าแมนยูจะเอาจริงหรือเปล่านะครับก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่นักข่าวเขียนท้าทายไว้เลยนะว่าเซอร์จิมมองขาดจริงหรือเปล่าเพราะว่ามูลค่าของโยโรเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโซบอสไลน์วันนี้ ตอนซื้อมา 60 ล้านปอนด์ใช่ไหม วันนี้ Transfermarkt ขึ้น 2 เท่า 2 เท่าเลยนะโซบอสไลน์ไป 120 ล้านปอนด์แล้วนะครับใครจะซื้อโซบอสไลน์นะครับนี่นะครับเป็นแผนแบบเดียวกันถ้าโยโรดีจริงนะ แมนยูเซ็น 60 ล้านปอนด์เนี่ยสบายๆแต่ค่าตัวเขาจะอัปเกรดขึ้นทันทีนี่คือนโยบายของ Ineos แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแอนเดรสคริสเตนเซนนะครับแอนเดรสคริสเตนเซนเนี่ยนะครับผมก็ยังชั่งใจอยู่เลยว่าวันนี้ Manchester United นะครับก็รู้ว่าบาร์เซโลนาเนี่ย ยังไงก็ขายถ้าแมนยูยื่นจริงนะ แอนเดรสคริสเตนเซนนะครับอดีตกองหลังเชลซีเนี่ยนะครับมีค่าตัวสุดถูกเพราะว่า Manchester United นะครับจะเสนอเงินสูงสุดที่ 25.9 ล้านปอนด์ 25.9 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับแอนเดรสคริสเตนเซนได้ สโมสรบาร์เซโลนานะครับ มีการแหล่งข่าวจากเอลนาซิองนาวเขาบอกว่าแมนยูได้คุยกับบาร์เซโลนาในเบื้องต้นในการเซ็นสัญญากับแอนเดรสคริสเตนเซนในราคา 25.9 ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามนะครับคริสเตนเซนเนี่ยนะครับเป็นดีลที่บาร์ซ่าเนี่ยต้องการขายเพราะอะไรเขามีปัญหาทางการเงินและเขาต้องการจัดการปัญหาทางการเงินก่อนอย่างไรก็ตามนะครับ Manchester United มีตัวเลือกเยอะเดนนี่โรโยนะครับอีกอย่างหนึ่งคริสเตนเซนอายุเท่าไหร่ วันนี้นะครับคริสเตนเซนเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูอายุแป๊บนึงนะผมลืมจำไม่ได้ตอนแรกก็ดูแล้วเข้าใจแล้วแหละว่าแอนเดรสคริสเตนเซนอายุเท่านี้เท่านี้แป๊บนึงนะครับแอนเดรสคริสเตนเซนอายุ27ปีนะครับอายุ27ปีเนี่ยกองหลังทีมชาติเดนมาร์กนะครับสวมเสื้อหมายเลข6นะนี่แหละครับเป็นกองหลังที่แกร่งนะครับเล่นให้กับบาร์ซ่าแต่การเล่นที่พรีเมียร์ลีกมีประสบการณ์อยู่แล้วคือถ้าเกิดแมนยูจะเซ็นสัญญากับแอนเดรสคริสเตนเซนจริงๆเนี่ยคือเซ็นที่ประสบการณ์อย่างเดียวนะครับฝรั่งเขาเรียกว่า experience เลยในหัวข้อข่าวนี้นะครับก็รอดูกันนะครับเพราะว่า 25.9 ล้านปอนด์สำหรับแอนเดรสคริสเตนเซนวัย27 ปีกองหลังทีมชาติเดนมาร์กที่บาร์ซ่าขายเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะครับไม่ต้องใช้เงินมากแต่เก่งประมาณนี้นะครับมีประสบการณ์ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามัดเดียโรกันนะครับคือนักข่าวไปถามอามัดว่าเอ๊ะคุณมันสิงสนามซ้อมหรือเปล่า คุณมันสิงสนามซ้อมหรือเปล่าเพราะสนามจริงคุณเล่นไม่ดีอ่ะ อามัดตอบว่าคือนักข่าวนี้นักข่าวเขาดูการเล่นการซ้อมของอามัดแล้วเนี่ย คุณเนี่ย เลี้ยงบอลเหมือนเมสซี่เลยนะ อามัดก็เลยตอบคำถามนักข่าวทันทีอามัดตอบว่า ผมรู้ว่าพวกคุณพูดอย่างนี้ คุณว่าผมเหมือนเมสซี่ตอนซ้อม เขาเข้าใจนะแต่ท่านเคยได้ยินไอ้สุภาษิตใช่ไหม หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมอะสนามซ้อมนี่โคตรเก่งเลยเล่นจริงโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้อามัดก็เลยตอบกลับไปว่า ในโลกนี้ ไม่มีใครทำได้เหมือนเมสซี่หรอก ไม่มีใครทำได้เหมือนเมสซี่ผมภูมิใจในตัวเมสซี่อามัดกล่าว ผมภูมิใจในตัวเมสซี่ หลายคนบอกผมแล้วว่าผมมาเล่นเหมือนเมสซี่แต่ไม่มีใครเหมือนเมสซี่แน่นอนแม้กระทั่งสนามซ้อม การเลี้ยงบอลเนี่ยเลี้ยงมากก็จะยิงประตูได้น้อย นั่นแหละ สิ่งที่ผมคิดว่าเมสซี่ทำได้มากกว่าคนอื่นไงเขายิงประตูได้เยอะ ใครก็ไม่มีทางทำได้เหมือนเมสซี่อามัดกล่าวนะครับคืออามัดเดียโลในวันนี้นะถ้ากันในบทสัมภาษณ์เนี่ยก็คืออย่างเงี้ย แต่ในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับล่าสุดนะครับเอริก เทนแฮกเองเนี่ยนะครับก็ตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ในการที่จะรั้งอามัดนะครับเพื่อให้อยู่กับทีมต่อไป คือข้อเสนอของอามัดเนี่ยนะครับเยอะมากแม้กระทั่งซันเดอร์แลนด์เดิมนะซันเดอร์แลนด์เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังจะเลื่อนชั้นเนี่ย เขาก็อยากได้อามัดเดียโร่ไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอริก เทนฮากเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันคือการเดิมพันคือโอกาสสุดท้ายที่จะมีทีมที่ครบอย่างเงี้ย นะครับนั่นก็หมายความว่านักเตะดาวรุ่งจะได้มีโอกาสแจ้งเกิดหรือเปล่ามันก็อยู่ที่เทนฮากจะให้เล่นไหม นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่อามัดพูดนะครับก็คือเขาเนี่ยนะครับเปรียบว่าเมสซี่เนี่ยไม่มีทางเลยที่ใครจะเหมือนเขาและเขาเนี่ยนะครับก็กำลังพยายามที่จะเล่นชุดใหญ่ Manchester United นะครับก็รูปแบบการยืมตัวเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากนะครับแต่ตลาดมันก็จะยืมตัวได้จนถึง31ใช่ไหม31มกราคมนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับวันนี้นะครับผมก็จะอธิบายซานโชให้ทราบก่อน 1 วันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าข้อเสนอซานโชล่าช้าเพราะอะไรเพราะค่าจ้างนะครับค่าจ้างกับค่าตัวไง คือ Manchester United เนี่ยกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงฉบับสมบูรณ์ ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงฉบับสมบูรณ์เพราะ 1 MANCHESTER United จะจ่ายค่าเหนื่อยซานโชแค่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกแสนปอนด์เนี่ยดอร์ทมุนด์ต้องจ่ายซึ่งดอร์ทมุนด์ไม่เอานะ ยังแต่เขากำลังต่อรองอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครฟังเรื่องที่บรรลุข้อตกลงคือ แมนยูคุณจ่าย 250,000 เลยฉันยืมอย่างเดียวซึ่งไม่มีทาง เพราะว่า แมนยูจะไม่เสียเปรียบเด็ดขาดและข้อตกลงก็คือ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์วันนี้นะ คุณต้องซื้อขาด50ล้านปอนด์ด้วย นะครับในรายละเอียดของข่าวเขาบอกงี้เลยครับที่สำคัญก็คือดอร์ทมุนด์ต้องการเซ็นสัญญากับจาดอนซานโชแค่26ล้านปอนด์เท่านั้น26ล้านปอนด์เท่านั้น นอกจากไม่จ่ายค่ายืมในส่วนที่เป็น 250,000 นะ ยังขอเซ็นแค่26ล้านปอนด์ นี่แหละครับคือไม่สามารถบรรลุข้อตกลงฉบับเต็ม เงื่อนไขของแมนยูในชัดเจนนะครับว่าแมนยูซื้อเขาอะซื้อดอร์ทมุนด์มานั่นแหละ73ล้านปอนด์คุณจะซื้อ26ล้านปอนด์ก็น่าเกลียดไปเพราะว่าซานโชยังเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แต่ว่าเขาต้องเปลี่ยนเป็นร่างทองก่อน อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้โจดอนซานโชนะครับก็ตอนนี้ก็ใจไปที่ดอร์ทมุนด์ละนะครับและที่สำคัญก็คือธงของ Manchester United นะครับ ก็ต้องเคลียร์รายได้ให้ลงตัวซะ ค่าตอนจบอะที่ดอร์ทมุนด์จะซื้อซานโชอะ ก็เอาตรงๆเนี่ย50ล้านปอนด์มันหนักไปสัก30ล้านปอนด์ก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็รอดูการตกลงรายละเอียดก่อนฉบับสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของโจดอนซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับวันนี้แมนยูมีทางออกให้วารานเหมือนกัน คือผมฟังเป็นทางออกเดียวกับ DKR ฟังชัดๆนะ ทางออกวารานเป็นทางออกเดียวกับ DKR ท่านคิดว่ามันจะซ้ำรอยไหม คือราฟาเอลวารานเนี่ยนะครับไม่เปิดบวก1ปี แต่เขาเสนอสัญญาระยะสั้นๆให้พร้อมกับลดค่าเหนื่อย มาแบบเดียวกับ DKR ไปเลย DKR ถึงไม่เซ็นไง และที่สำคัญก็คือ DKR 370,000 วาราน 340,000 350,000 ไม่ต่างกันเลยครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้สัญญาเนี่ยนะครับเอาตรงนะทำไมแมนยูต้องไปยื่นสัญญาระยะสั้นให้วารานเขาขอบวก1ปีอะวารานขอนะ ก็เพราะว่า เก็งกำไร ทีมในซาอุดิโปรลีกนะครับเขาก็รอให้วารานเนี่ยหมดสัญญาในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยแล้วก็เซ็นฟรีซะแต่ทำไมเสนอเงื่อนไขระยะสั้นๆให้ ก็เพราะว่าเขาอยากจะให้ต่อยาวๆเพื่อ โก่งค่าตัวไว้ก่อนแต่ธงอ่ะยังคงปักที่การขายวาราน ดังนั้นถ้าวารานเจอสถานการณ์เดียวกับ DKR เลยคือ เสนอสัญญาสั้นๆให้ที่ไม่ใช่12เดือนอะ แล้วก็ลดค่าจ้างลงเยอะมาก แต่ไม่เปิดเผยตัวเลขนะครับผมก็ตามดูอ้าว มันมาแบบเดียวกับ DKR เลยอะ DKR นี่ลดครึ่งนึงนะ ให้ตามจำนวนนัดที่เล่นด้วยโอ้ นั่นแหละครับสิ่งที่ DKR ไม่เซ็นไงก็รอดูกันนะครับว่าวารานจะซ้ำรอยเดิมหรือไม่ยังมีคาเซมิโร่อีกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอองโตนี่มาซิยาลนะครับ สถานการณ์ของอองโตนี่มาซิยาลนะครับในเช้าวันนี้นะครับกลายเป็นว่าสโมสรเฟเนปาเช่นะครับกลายเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าตัวมาซิยาลไปนะครับในราคาประมาณ7ล้านปอนด์ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับเวลานี้นะข้อเสนอของมาซิยาลนะครับก็มีมาจากทางโซนอิตาลีด้วยนะครับขอไปนะครับ สโมสรอินเตอร์มิลานเลยระบุชื่อนะครับแล้วก็ยังมีสโมสรอื่นอีกนะครับที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือทีมจากซาอุดิโปรลีกนะครับซึ่งเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับก้อนใหญ่นะสำหรับเป็นเงินนะครับเพื่อจ้างมาเซียลไปเล่นในซาอุดิโปรลีกด้วยเช่นกันนะครับ MANCHESTER United จะได้ขายมาเซียลแน่นอนนะครับก็รอติดตามกันนะครับว่ามาเซียลจะเลือกทีมไหนแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ แม็กซิมชูโปโมติงนะครับ เรื่องราวของตัวของ เอริกแม็กซิมชูโปโมติงเนี่ยนะครับคือผมรายงานครั้งล่าสุดเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าคริสเตียนฟ็อกบอกว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ในเช้าวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า MANCHESTER United นะครับได้เร่งการเจรจากับนักเตะหลายคน มีชื่อของ เอริกแม็กซิมชูโปโมติงอยู่ในนั้นด้วยนะครับความหมายก็คือการยืมตัวกองหน้ารายนี้นะครับคือกองหน้ารายนี้เนี่ยได้รับการการันตีจากซาดิโอมาเน่นะครับว่าเขาเก่งมากนะครับแล้วถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างในตำแหน่งกองหน้าได้เลยนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า Manchester United นะครับต้องการเซ็นสัญญากับชูโปโมติงนะครับแล้วก็ยังมีข่าวกับติโมวเนอร์ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็หมายความว่าในดีลของกองหน้าเนี่ยนะครับแมนยูน่าจะออกมาในรูปแบบการยืมตัวมากกว่าส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในรูปแบบของการเซ็นสัญญาเหมือนที่ผมเล่าข่าวไปนี่แหละก็รอดูกันชูโปโมติงอายุ34 ปีนะแต่เขาเฟี้ยวมากรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอโจสคาวินีนะครับวันนี้เรื่องราวของจอโจสคาวินีเนี่ยน่าฟังมากคือผมจะบอกว่า ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับเขาบอกกันว่านะวันนี้นะสคาวินีเนี่ยไม่ใช่ดีลที่ธรรมดาเลย ถึงแม้ว่าจะมีค่าฉีกสัญญาที่44ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมแต่ละทีมเนี่ยล้วนแต่ซื้อราคาแพงเท่านั้นสคาวินีนะครับเงินเนี่ยทะลุไป60ล้านปอนด์ละโดยมีสโมสร AC มิลานและยูเวนตุสเนี่ยสนใจอยู่นะครับทำไมดีลของสคาวินีถึงแพงถึง60ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ52ล้านปอนด์จริงๆแล้วนะมันอาจจะไปจบที่ส่วนเสริมที่60ล้านปอนด์ก็ได้ เงินเน็ตเนี่ย60ล้านยูโรหรือ52ล้านปอนด์ตอนนี้นะแต่ค่าฉีกสัญญาคือ44ล้านปอนด์ทำไมคนถึงจ่ายแพงกว่าเกิดอะไรขึ้น ในรายงานจากกาซาตาเดโรสปอร์ตนะครับเป็นเพราะวัตถุประสงค์ของทีมที่จะซื้อไง ไม่มีใครซื้อถูกหรือซื้อระดับการฉีกสัญญาแต่ซื้อราคาที่แพงเพราะคุณภาพของนักเตะ ถ้าเป็นเงินดอลลาร์นะ66ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเป็นเงินดอลลาร์นะและที่สำคัญก็คือ Manchester United นะครับกับกองหลังทีมชาติอิตาลีรายนี้นะแน่นอนครับเป็นนักเตะที่ เป็นผลกระทบกับทีมระยะยาวคือเขาใช้เขาได้อีกนานความหมายประมาณนั้นนะครับก็สคาวินี่วันนี้อายุ20 ปีอ่ะเป็นเพื่อนของรามูสฮอยลุนเนี่ย รามูสฮอยลุนยังบอกเลยว่าเป็นดีลที่บ้ามากถ้า Manchester United จะเซ็นนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเกลกูติเรสกันนะครับอันนี้นี่เป็นดีลที่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับสโมสร Manchester United นะครับได้แสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับมิเกลกูติเรสครับ นักเตะของสโมสรคิโรนาเขาเป็นอดีตนะครับกองหลังของเรอัลมาดริด ต้นทุนเป็นเรอัลมาดริดนะอายุ22 ปี วันนี้นะครับโดดเด่นมากนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนที่ติดทีมชาติสเปนอยู่ละ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่ากองหลังจอมแกร่งรายนี้นะครับเล่นให้กับ วันจริงๆนะกูติเรสเนี่ยของคิโรนานะ มีข่าวว่าวันนี้นะครับ Manchester United เนี่ยนะครับได้ส่งแมวมองที่เก่งไปดูฟอร์มนะครับ กองหลังคนนี้มีส่วนร่วมกับทีมนะครับเขาทำไป1ประตู3แอสซิสต์จาก20นัด ที่เล่นให้กับคิโรนาในทีมชุดใหญ่ และที่แน่ๆนะครับเป็นนักเตะที่ลงสนามในเกม90นาทีในเกมที่เอาชนะแอตเลติโกมาดริด4-3 คิโรนาชนะนะ สุดยอดมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ Manchester United นะ ไปดูฟอร์มสามารถซื้อนะครับกองหลังอดีตกองหลังของเรอัลมาดริดรายนี้ในราคา22ล้านปอนด์แต่เรอัลมาดริดนะครับมีเงื่อนไขในการซื้อกลับครึ่งนึงได้ เรอัลมาดริดมีเงื่อนไขในการซื้อกลับครึ่งนึงได้คิโรนาเนี่ยครับเขาอยากขายกูเตเรสในราคา22ล้านปอนด์ แมนยูจ่ายชิวๆเลยและดีลนี้นะน่าสนใจจริงๆนะครับก็ถ้าแมนยูไม่ไปดูฟอร์มเนี่ยเอาตรงนะติดทีมชาติสเปนตั้งแต่17 18 19 21 ปีชุดใหญ่ได้ลองแล้วรอดูกันนะครับว่า Manchester United ควรปิดดีลนี้ไหมส่วนตัวผมนะ ดีลนี้น่าสนใจมากประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเปาโล ดิบาล่ากับ Manchester United นะครับ สโมสร Manchester United นะครับตอนนี้ตลาดเดือนมกราคมเนี่ยทุกทีมเนี่ยจะรู้เงื่อนไขการเซ็นสัญญากับนักเตะวันนี้นะครับดิบาล่าเนี่ย มีเงื่อนไขในการปล่อยตัวที่10ล้านปอนด์อยู่นะ ในสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานว่านะครับ สโมสร Manchester United เนี่ยนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดิบาล่ามาระยะหนึ่งแต่ท่านอย่าลืมคุณสมบัติพื้นฐาน ดิบาล่าอายุ30ปี ค่าฉีกสัญญาคือ10ล้านปอนด์มันเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็มองว่าดิบาล่าเนี่ยนะครับไม่ตรงโจทย์ของอินีออส การลงทุนของอินีออสกับนักเตะเนี่ยต้องเป็นนักเตะที่อายุน้อย เก่งจริงมูลค่าเพิ่มแต่ดิบาล่าเนี่ยอายุ30ปี มูลค่าเขาต้องลดลงก็ไม่น่าจะมีโอกาสเซ็นอันนี้ส่วนตัวผมนะถ้ามองจากคุณสมบัติของอินีออสที่เขาต้องการนักเตะนะครับก็รอดูกันมันคนละแบบกับจอโจสคาวินีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟเดริโก เรดอนโดกันนะครับผมก็ยังคงตามนะครับเมื่อคืนนี้ รายการ Talk Sport เนี่ย เดี๋ยวนะรายการทีม Talk ของฝรั่งเขาอะเขามีการพูดคุยในดีลของ Manchester United กับเฟเดริโก เรดอนโดลองฟังดูนะครับ ในรายการทีมทอล์กได้บอกว่าสโมสร Manchester United นะครับได้ให้ความสำคัญของดีลของเฟเดริโก เรดอนโดใช้คำว่า special รายงานจากรอยเนเมอร์ซึ่งเป็นนักข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารุ่น U21 ปีคนนี้นะตำแหน่งหมายเลข8มีราคาแค่8ล้านปอนด์มูลค่าเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของอาร์เจนติโนสจูเนียร์ และวันนี้ค่าตัวเขาเนี่ยแพงมากขึ้นแน่ๆเป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่อายุน้อยนะครับนักเตะอย่างอาเรดอนโดเนี่ยอายุ20ปีทีมชาติอาร์เจนตินารุ่น U21 ปี20ปีเหมือนกัน เขาจะมีมูลค่าแค่8ล้านปอนด์น่ะ ถ้าฉีกสัญญาปุ๊บน้ำเซ็นมาแมนยูเนี่ยต่อไปการย้ายทีมของเขาอายุถ้าเล่นดีนะระดับ100ล้านปอนด์ดีลนี้ตรงประเด็นกับนโยบายของอินีออสในการเซ็นสัญญานักเตะนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเรดอนโดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอัลวาโร เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งเป็นนักเตะ MANCHESTER UNITED ที่ปล่อยยืมตัวนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเบนฟิก้านะครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับในการเซ็นสัญญากับ เฟอร์นันเดสนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่นทีมเยาวชนแมนยูรุ่น U23 ปีแต่ปีนี้ปล่อยให้ยืมตัวออกไปนะครับตัวของ อัลวาโร เฟอร์นันเดสเองนะครับอายุ 20 ปีเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ติดทีมชาติสเปนด้วยนั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับสโมสรเบนฟิก้ากำลังต้องการเซ็นสัญญากับเขาไปนะครับยังไม่มีรายละเอียดของค่าตัวเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการเจรจานะครับต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Manchester United ในวันนี้นะครับผมอีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญเลยผมเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะครับเป็นเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ภาษาไทยแล้วนะพอบางที พิมพ์ไปปุ๊บเอ๊ะเจนวิทย์หายไปไหนนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมให้มันง่ายต่อการติดตามนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ